นม อ่าสดชื่นโอ้ มาพร้อมลุยแล้วโคตรหิว เบอร์เกอร์ต้องใช้มือปะ ฉ่ำเวอร์ เห็นน้ำหยดไหม โอ้โห ฉ่ำจริง คือแบบเนื้อเยอะมาก เนื้อแบบแน่นชุ่มฉ่ำกำลังดี นี่คือหิวจริงหิวแบบเพิ่งสี่นาทีเองอ่ะห้านาทีกินหมด โอ้ยคือเบอร์เกอร์หมดไม่หายหิวเลยอ่ะ อันนี้เป็นกะเพราเนื้อกะเพราเนื้ออะไรวะ อืม กะเพราที่แท้ทรู กระเทียมเป็นเม็ด ไม่ได้สั่งน้ำมาด้วยติดคอเลยเนี่ยอร่อยมากอ่ะหรือว่าหิววะ ก็แต่อร่อยจริงความอร่อยกับความหิวมีเส้นบางๆกั้นอยู่นิดเดียว เอาน้ำกินดีกว่า
ติดคอแทบแย่เจอร้านชา จัดไปหนึ่งแก้ว
นี่จ้าชาลิ้นจี่ชามะลิ้นจี่ใส่พุดดิ้งนม หวานห้าสิบอร่อยอ่ะ เหมือนไอ้นี่เลยเต้าหู้ อ่าสดชื่นโอ้โหรู้สึกเลยว่า น้ำมันไปกระแทกเบอร์เกอร์กับกะเพราที่อยู่ในไส้